นิยายเสียง ระบบการฝึกฝนอันทรงพลัง ในพระราชวังอันยิ่งใหญ่ของเมืองหลวงจักรพรรดิ ในลานบ้านของหยางเหลย ในห้องหยางเหลยนั่งไขว่ห้างบนเตียง ทวีปชงวู เดินทางข้ามกาลเวลา ราชาหยางโยผู้ยิ่งใหญ่ เดินทางข้ามกาลเวลา และกลายเป็นองค์ชายที่มีนามเดียวกัน หยางเหลย บุตรชายคนที่สามของราชาหยางโยผู้ยิ่งใหญ่ เขายังคงเป็นผู้พ่ายแพ้ ไม่สามารถฝึกฝนได้ แย่ยิ่งกว่าคนรับใช้ซะอีก เดิมทีหยางเหลยเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีคนสำคัญในศตวรรษที่ 21 และกำลังจะเข้าศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษาที่มหาวิทยาลัยหัวเซี่ย แต่แล้วอุบัติเหตุก็พาเขามาที่นี่ และเข้าสิงโอรสคนที่สามของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ร่างไร้วิญญาณและไม่สามารถฝึกศิลปะการต่อสู้ได้ ทวีปชงหวูเป็นทวีปที่เคารพศิลปะการต่อสู้ ที่นี่หากไร้พละกำลังก็ไม่อาจก้าวไปข้างหน้าได้ ที่นี่เมื่อไร้พละกำลังหรือฝึกฝนไม่ได้ก็ไร้ค่า ที่นี่ตราบใดที่มีพละกำลังก็จะเป็นคนที่เหนือกว่า แม้แต่การฆ่าและปล้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องได้ แต่ถ้าคุณไม่มีพละกำลัง คุณก็เป็นเพียงคนต่ำต้อย มีชีวิตที่เลวร้ายยิ่งกว่าหมูและสุนัข
หยางเหลย บุตรชายคนที่สามของราชาผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการยกย่องว่ามีฐานะสูงส่ง แต่พรสวรรค์ของหยางเหลยกลับต่ำต้อย และไม่อาจฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ได้ จึงถูกขนานนามว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ เรื่องนี้ทำให้คนทั้งทวีปรู้ว่า แท้จริงแล้ว ราชาผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ กลับมีบุตรชายที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ หยางโหยคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรเฉียนหยวน เขาได้เป็นเซียนยุทธเมื่ออายุ 30 ปี เขามีฐานะสูงและชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ อย่างไรก็ตาม บุตรชายคนที่สามของเขา หยางเหลย ไม่เพียงแต่เป็นผลพวงจากความมึนเมาของเขาเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้น เขาเป็นคนไร้ค่าที่ไม่อาจฝึกฝนได้ เขารู้สึกละอายใจกับเรื่องนี้ จึงไม่มีความรู้สึกดีๆ ต่อบุตรชายคนที่สามผู้นี้ เขาปล่อยบุตรชายคนนี้ไปตามยถากรรม และเมินเฉยต่อการถูกกลั่นแกล้งของเขา จนกระทั่งเขาตาย และหยางเหลยอีกคนได้มาสิงร่างนี้ และสิ่งที่จะทำให้ทุกคนไม่คาดคิดกำลังจะค่อยๆเผยออกมา แม้ว่าความสามารถของเขาจะไม่ดีนัก แต่โชคดีที่พระเจ้าทรงเมตตาเขา และเขาได้รับชุดระบบฝึกฝนอเนกประสงค์ ซึ่งประกอบด้วยทักษะทุกประเภท ทั้งศิลปะการต่อสู้ น้ำอมฤต อาวุธวิเศษเป็นต้น ชุดของขวัญสำหรับผู้เริ่มต้นเหรอ มาดูกันซิว่ามีของดีอะไรบ้าง หยางเหลยจ้องมองแผง ชุดของขวัญสำหรับผู้เริ่มต้นคือชุดของขวัญที่มาพร้อมกับระบบเมื่อเขาเดินทางข้ามกาลเวลาและอวกาศ ถือเป็นข้อดีสำหรับผู้เริ่มต้น
ต้องการเปิดของขวัญสำหรับมือใหม่ไหม ระบบแจ้งเตือน ใช่ หยางเหลยกรอกตา นี่มันไร้สาระหรอ เขาแสดงความยินดีกับผู้เล่นหยางเหลยที่ได้รับ 100 แต้ม ยาอายุวัฒนะ เม็ดยาชำระล้างไขกระดูกอี้จริง หนังสือลับส่วนหยวนจือ ได้ยินเสียงนี้หยางเหลยก็ดีใจอย่างล้นหลาม เม็ดยาไขกระดูกชำระล้างอี้จริงนี้ มาถูกเวลาสำหรับเขาเกินไป ราวกับมีหมอนมาส่งให้เขาในยามง่วงงุน ความสามารถของเขาไม่ได้ดีนัก แต่เม็ดยาไขกระดูกชำระล้างอี้จริงนี้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ท้าทายสวรรค์ มาสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และพัฒนาทักษะกระดูกรากของเขาได้ การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบันของเขา จึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมสิ้นดี ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นสู่ระดับอัจฉริยะได้ ด้วยการกินเม็ดยาไขกระดูกชำระล้างอี้จริง แต่เขาก็สามารถก้าวขึ้นสู่ระดับผู้ฝึกสรรธรรมดาได้ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมีระบบการฝึกฝนอันพงทรงพลังที่ท้าทายสวรรค์ และเขาจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างแน่นอน ส่วนเหยียนจือเป็นวิธีการฝึกฝนระดับเทพ มันคือวิธีการฝึกฝนระดับเทพ เมื่อมองทั่วทวีปฉงวู มีคนไม่มากนักที่มีวิธีการฝึกฝนระดับเทพ และผู้ที่ฝึกฝนวิธีการฝึกฝนระดับเทพ ล้วนแต่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป คุณต้องการจะกินยาไขกระดูกชำระล้างอี้จริงไหม เสียงของระบบดังขึ้นอีกครั้ง รับไปเถอะ ยังเลยรอไม่ไหวแล้ว เขาหยิบยาเม็ดสีขาวขุ่นขึ้นมากลืนลงไป ทันใดนั้นพลังไฟอันรุนแรงก็กระจายไปทั่วร่างกาย ความเจ็บปวด ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดแสนสาหัส ความเจ็บปวดแสนสาหัสนี้ทำให้หยางเหลยรู้สึกราวกับวิญญาณถูกบดขยี้ราวกับมดนับล้านล้านกำลังกัดกินกล้ามเนื้อและกระดูก เส้นลมปราณในร่างกายของเขาถูกพลังโจมตีอย่างต่อเนื่อง ถูกทำลายลง แล้วเริ่มซ่อมแซมตัวเองขึ้นมาใหม่ ถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ่อมแซมตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า หยางเหลยไม่รู้ว่าสิ่งนี้ได้รับการซ่อมแซมไปกี่ครั้งแล้ว การซ่อมแซมแต่ละครั้งเพิ่มความเจ็บปวดเป็น2เท่า ความเจ็บปวดนี้ทำให้หยางเหลยรู้สึกเหมือนจะกำลังจะตาย แต่ตอนนี้เขาขยับตัวไม่ได้ ดังนั้นต่อให้เขาหยับไต่ก็เป็นไปไม่ได้ เรียกไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความเจ็บปวดรุนแรงในที่สุดก็หายไป หยางเหลยลืมตาขึ้น เหงื่อไหลท่วมตัว ทั้งตัวมีน้ำดำคล้ำ เหนียวเหนอะหนะ และมีกลิ่นเหม็น แย่แล้วหยางเหลยรีบลุกขึ้น และเดินไปที่สระน้ำเล็กหลังลานบ้าน หลังอาบน้ำเสร็จหยางเหลยก็กลับเข้าไปในห้อง หลังจากทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหยางเหลยก็แทบรอไม่ไหวที่จะเปิดระบบเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของเขา
ผู้เล่นหยางเหลย ระดับ0กระดูกลาก 5 ร่างกาย 20 ค่าชี่กง 10 คะแนน 100 คุณสมบัติฟรีไม่มี ทักษะพื้นฐานไม่มี ทักษะไม่มี อาวุธและอุปกรณ์ไม่มี หยางเหลยรู้สึกตื่นเต้นกับระดับอัจฉริยะ 5 ของเขาเป็นอย่างมาก เดิมทีระดับอัจฉริยะของเขาคือ0แต่ตอนนี้เป็นระดับ 5 หมายความว่า เขาไม่ไร้ประโยชน์อีกต่อไป ระดับอัจฉริยะ 5 หมายความว่า เขาบรรลุมาตรฐานของผู้ฝึกฝนทั่วไปแล้ว คนทั่วไปมีระดับอัจฉริยะ 1-3 นักรบทั่วไปมีระดับอัจฉริยะ 4-6 และ 7-9 ถือเป็นอัจฉริยะ 10 ขึ้นไปถือเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะ หากไม่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน บุคคลเหล่านี้สามารถกลายเป็นปรมาจารย์หรือแม้กระทั่งนักรบศักดิ์สิทธิ์ได้ ระดับอัจฉริยะของราชาหยางหูผู้ยิ่งใหญ่ได้เพิ่มขึ้นถึง 11 ไม่เพียงแต่กระดูกของเขาจะแข็งแรงขึ้นเท่านั้น แต่พลังชีวิตและพลังชี่กงของเขาก็เพิ่มขึ้นด้วย ตอนแรกพลังชีวิตของเขาอยู่ที่ 10 แต้ม แต่พลังชี่กงของเขากลับไม่เหลืออะไรเลย ดูเหมือนยาเม็ดไขกระดูกชำระล้างอี้จริงนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้กระดูกของเขาแข็งแรงขึ้นเท่านั้น แต่ยังเพิ่มพลังชีวิตและพลังชี่กงของเขาอีกด้วย ทว่าเมื่อหยางเหลยเห็นตำราวิชายุทธเขาก็รู้สึกงุนงงเล็กน้อย เขาเองก็ได้รับวิชายุทธศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าส่วนเดือนจือมาด้วยไม่ใช่หรือทำไมถึงไม่ปรากฏให้เห็น หรือเป็นเพราะเขาไม่ได้ฝึกฝนมัน หยางเหลยรีบหยิบหนังสือส่วนหยวนจือออกมา ท่านต้องการฝึกฝนเทคนิคระดับเทพส่วนหยวนจือไหม ฝึกฝน ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหยางเหลย ที่เข้าใจทักษะระดับเทพส่วนหยวนจือ เสียงระบบดังขึ้นอีกครั้งหยางเหลยรู้สึกว่าพลังงานแปลกประหลาดเข้าสู่ร่างกาย ความรู้สึกสบายตัวมาก ร่างกายเต็มไปด้วยพลัง นี่คือพลังของส่วนหยวนจือใช่ไหมหยางเหลยตรวจสอบคุณสมบัติของเขาทันที กังซูส่วนหยวนจือระดับที่1ส่วนหยวนจือมีทั้งหมด 18 ระดับ แต่ละระดับนั้นยากยิ่งที่จะก้าวขึ้นไป ว่ากันว่าหากฝึกฝนจนถึงระดับสูงสุด คือระดับ 18 จะสามารถก้าวสู่ระดับเทพยุทธ์และบรรลุถึงระดับทลายความว่างเปล่า ค่าพลังชี่กง 100 ยังเหลือสะเทือนใจและตกใจ เขาเพิ่งจะเข้าสู่การฝึกชี่กงขั้นที่ 1 และค่าพลังชี่กงของเขาสูงถึง 100 แล้ว โดยปกติแล้วค่าพลังชี่กงขั้นสูงสุดที่ระดับการฝึกชี่กงขั้นที่ 1 จะอยู่ประมาณ 40 แต่เขาจริง ๆ ไปถึง 100 แล้ว นี่เป็นช่วงที่เขายังไม่ได้เริ่มฝึกเสียอีก ถ้าเขาทำอย่างนั้นมันจะยิ่งผิดปกติไปกว่าเดิมอีกหรือ วิชาระดับเทพนั้นทรงพลังจริง ๆ ขยะตระกูลหยางหรอ หยางเหลยเยาะเย้ย เขาจะเอาคืนทุกสิ่งที่เป็นของเขา เขาจะทำให้คนที่รังแกเขาเสียใจ หยางเหลยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ต่อจากนี้ใครจะเป็นขยะ ไม่มีใครรู้ ส่วนพ่อขี้เหนียวคนนั้น บัดนี้กลายเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ เขาจะทำให้การกระทำของเขาต้องเสียใจเสมอ
เซียวหยูเชื่อฟังข้าเถอะ ข้ารับรองว่าจะดีกว่าการอยู่กับคุณชายไร้ประโยชน์นั่นแน่นอน หยางเหลยเดินมาที่สนามหน้าบ้านและได้ยินเสียงนั้น ไม่ หยางเซียง ปล่อยข้าไปเถอะ เสียงผู้หญิงที่หวาดกลัวทำให้เส้นเลือดบนหน้าผากของหยางเหลยโป่งขึ้น หยางเซียงเป็นบุตรชายของหยางชิง หัวหน้าผู้ดูแลวังเว่ยอู เขาเคยรังแกหยางเหลยมาอย่างมาก และเขาก็แอบมองอยู่เอ๋อสาวใช้ของหยางเหลยมาเป็นเวลานาน ปล่อยนางไป หยางเหลยผลักประตูเปิดออกแล้วมองเขาอย่างเย็นชา นี่นายน้อยสามของเราไม่ใช่หรือ หยางเซียงผลักอยู่เอ๋อไปด้านข้าง อยู่เอ๋อหลบอยู่ข้างหลังหยางเหลยอย่างร้อนรน หยางเซียงมองหยางเหลย ซึ่งไม่แสดงท่าทีเป็นคนรับใช้ กลับเยาะเย้ย ถ้าท่านมอบเซี่ยวอยู่ให้ข้า ข้าจะให้เงิน100ตำลึง บวกกับโอดรวมพลัง3เม็ด ว่าไงล่ะ ดีนี่ หยางเหลยยิ้มแทนที่จะโกรธ เจ้าปิดบังอะไรไว้มากมายจากข้า ข้าตัวน้อย เป็นเพียงหมาของตระกูลหยาง แต่เจ้ากลับข่มขู่ข้าที่เป็นนายท่านของเจ้า หมาเหรอ แกกล้าดีมาเรียกข้าว่าหมา หยางเซียงได้ยินดังนั้นสีหน้าของเขาก็บิดเบี้ยว ไอสารเลวเอ้ย แกกล้าเรียกข้าว่าหมาจริงๆหรือ ข้าคิดว่าแกคงเบื่อชีวิตแล้วสินะ ถ้าข้าเป็นหมา เจ้าก็ต้องเตรียมตัวเป็นหมาด้วย หยางเหลยพ่นลมอย่างเย็นชา ถึงแม้ว่าเขาจะฝึกพลังชี่ได้แค่ระดับหนึ่ง แต่หยางเชียงกลับฝึกได้แค่ระดับ3เขาก็เป็นคนเลวทรามเช่นกัน ทว่าด้วยความไว้วางใจให้บิดาเป็นผู้ดูแลตระกูลหยาง และได้รับความไว้วางใจจากดงฟางไฉหยูภรรยาคนแรกของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เขาจึงกลั่นแกล้งข้ารับใช้ในคฤหาสน์อย่างไม่เกรงกลัว โดยเฉพาะหยางเหลย คุณชายสามผู้ไร้ประโยชน์ ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของหยางเหลยจะยังไม่ถึงขั้น แต่เขาเชื่อว่าการจัดการกับเจ้านี่คงเป็นเรื่องง่าย ด้วยประสบการณ์การต่อสู้บนโลกมาหลายปี ข้าจะฆ่าแก หยางเซียงทนการยั่วยุเช่นนี้ไม่ไหว ปกติหยางเหลยจะยอมให้ตัวเองถูกกลั่นแกล้ง แต่วันนี้เขากลับทำตัวต่างออกไป เขาจะทนได้อย่างไงกัน การยั่วยุของหยางเหลยทำให้เขาโกรธจัด เขาจึงหยิบมีดสั้นออกมาพุ่งเข้าหาหยางเหลยอย่างบ้าคลั่ง สาวใช้ตัวน้อยอยู่เอ๋อตกใจและพูดด้วยความกลัว นายท่านรีบหลีกทางไปเถอะ เยี่ยมมาก ตอนที่หยางเหลยอยู่อีกยุคนึง เขาไม่ได้แค่เป็นนักศึกษาที่ดี แต่ยังเป็นนักสู้ชั้นยอดด้วย ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก ทักษะการใช้อาวุธของเขาจึงไม่ใช่แค่พูดเล่น ดังนั้นเมื่อเห็นหยางเซียงพุ่งเข้าใส่ หยางเหลยจึงไม่หลบ แต่กลับเผชิญหน้ากับหยางเชียงโดยตรง แป๊ก หยางเหลยคว้าข้อมือของหยางเชียง คว้ามีดสั้นและจ่อคอเขา เจ้าต้องการจะทำอะไร พ่อข้าเป็นหัวหน้าคนรับใช้ ถ้าเจ้ากล้าทำอะไรข้า พ่อข้าไม่ยอมปล่อยเจ้าแน่ หยางเซียงมองหยางเหลยด้วยความตกใจ มีดที่จ่ออยู่ที่ลำคอเขาทำให้ชีวิตของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป แน่นอนหยางเซียงผู้หวาดกลัวความตายไม่กล้าทำอะไรอย่างหุนหันพลันแล่น เจ้ากำลังยั่วยุข้าอยู่หรือ หยางเหลยพูดอย่างเย็นชา นายท่านอย่าฆ่าเขาเลย ถ้าฆ่าเขาพ่อบ้านจะไม่ปล่อยท่าน อยู่เอ๋อได้ยินมาว่าถ้านายท่านฆ่าเขาจริงๆ เขาคงไม่อยู่ที่นี่แล้วพ่อบ้านหยางชิงเป็นคนดุร้าย แม้ว่าเขาจะใจดีและมีตรีต่อกษัตริย์และสตรีหลายคน แต่เขาก็โหดร้ายและโหดเหี้ยมต่อหน้าคนอื่น ใช่แล้วคุณชายสาม ถ้าท่านฆ่าข้าท่านก็ลำบากแย่เลยเพราะข้าจะไม่ยอมปล่อยท่าน หยางเซียงรีบพูด เฮ้อ ถ้าข้าฆ่าเขา ใครจะรู้ เซียวหยูจะบอกใคร หยางเหลยพูดเบาๆ อย่าฆ่าข้านะ หยางเซียงได้ยินดังนั้นเขาก็เต็มไปด้วยความกลัว เป็นไปไม่ได้ที่ไม่ฆ่าเจ้า วันนี้เจ้าคือก้าวแรกของข้า ให้ได้เริ่มต้นการแก้แค้น ใครก็ตามที่รังแกข้า ข้าจะตอบแทนเป็นพันเท่า หยางเหลยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาใช้มีดสั้นในมือตัดเส้นเลือดใหญ่ของหยางเชียง เลือดพุ่งออกมาทันที เจ้า เจ้า ฆ่าข้า นายท่าน นายท่านฆ่าใคร ท่านฆ่าหยางเซียง อยู่เอ๋อตกใจด้วยความกลัว หยางเหลยไม่สนใจในขณะนี้ เพราะเสียงของระบบดังขึ้นในใจของหยางเหลยอีกครั้ง ติง ท่านฆ่าหยางเซียงได้ ได้คะแนนประสบการณ์เพิ่ม บวก 200 แต้มชี่กงบวก 100 แต้ม point บวก 10 และได้รับยารวมพลังชี่10 เม็ด เงิน 1,000 ตำลึง และมีดสั้นเหล็กชั้นดี ติง ขอแสดงความยินดีที่ท่านบรรลุถึงระดับ2แล้ว ท่านต้องการตรวจสอบคุณสมบัติส่วนตัวของท่านหรือไม่ ตรวจสอบ หยางเหลยตัดสินใจตรวจสอบโดยไม่ลังเล เขาได้อัปเกรด และไปถึงระดับ2แล้ว